สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้านะวันนี้พี่บังตื่นเช้านิดนึงนะ โอเค ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า Oppo Find X8 Series นะครับ จะใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 9400 นะครับผมมาก็แรงๆไปเลย และตอนนี้คะแนนเกิน3ล้าน1 3ล้าน1แสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ โอ้แรงแรงจัดอะแรงแรงเลยอะแรงเลยนะทุกคนนะ ในการประมวลผลในการใช้ AI ก็ใช้ได้ทุกอย่างแน่นอนนะครับผม และตัวนี้ให้การระบายความร้อนมาใหม่ด้วยนะ โอ้รอเลยพี่บังรอเลย ไม่ขาวก็ดำอะจัดแน่นอนนะครับผมก็ส่วนพวกการ ดูหนังฟังเพลงเสียงก็ Dolby Atmos Pro XDR นะครับผม HDR นะครับผม โอเค แล้วแบตตัวนี้นะครับจะให้มา 2 อย่าง ตัวธรรมดาให้ 5,630 ตัว Pro ให้ 5,910 มิลลิแอมนะทุกคนนะ อันนี้เขาก็ขิงนะครับผมทางด้านพวกตระกูลพี่ไอนะครับ แล้วก็มีไอเทมเทพๆเพียบเลย ปีนี้เข้ามา เป็นตัว power bank ชาร์จ wireless มีพัดลม ตัวเคสนะทุกคนนะ ก็เป็น IoT เป็น accessory ที่เพิ่มเติมมาจากทางด้าน Oppo ไม่รู้ว่าจะแถมฟรีตอนตัวจองหรือเปล่านะ แต่น่าจะต้องแถมอ่ะ ใช่ไหมราคาที่ไทยยังไม่เปิดนะ แต่ว่าราคานำเข้าอะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าตัวธรรมดา 21,000 22,000 ถ้าตัวโปรก็ประมาณ 20,000 ปลายๆถึง 30,000 ต้นๆนะ แต่เข้าไทยบวกไปเลย 5-6 พัน โดนแน่นอน รู้เรื่อง โดนแน่ๆ แล้วก็ครั้งนี้ Oppo จับมือกับ BYD ด้วยนะทุกคนนะ ร่วมกันพัฒนา อันนี้ก็รอดู ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวพี่บางจะมาบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ของ Find X8 ก่อนนะ ตัวเริ่มต้นนะ ตัวนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เข้ามาแค่2สีนะครับ ดำกับเทา เสียใจกันไปนิดหน่อยนะครับผม <laughs> เสียใจกันไป แล้วตัวนี้จะได้ให้เป็น Android 15 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Color OS 15 MediaTek นะครับ ตัวนี้ก็ CPU เป็น MediaTek 9400 นะครับ RAM 12 256 จิก ส่วนทางด้านกล้องนะครับ 50 ล้าน 3 ตัวเลย 50 ล้าน 3 ตัวพี่บังว่าน่าจะเป็นตัวเลนส์ tele 1 ตัว เลนส์หลัก 1 ตัว แล้วก็เลนส์วายนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ส่วนกล้องหน้าก็ดูก่อนว่าจะเป็น 32 ล้านหรือ 50 ล้าน แต่แบตก็น่าจะการันตีแล้วแหละถ้าเข้าไทยอ่ะ 5,630 นะครับ อันนี้ให้เยอะอยู่เลยนะ แล้วก็ชาร์จ 80 วัตต์ ชาร์จ wireless 50 วัตต์นะทุกคนนะ เป็น Type C นะครับผม เป็น Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Wi-Fi 6 นะครับ เป็น Wi-Fi 6ก็นั่นแหละครับ เสียดายสีเนาะ ถ้าตัวเริ่มต้นอ่ะ น่าจะอยากได้สีชมพูอ่ะ พี่บางอยากได้สีชมพูจัดเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร สีไหนก็ได้ เดี๋ยวซื้อเคสไฟเอา ส่วนตัวโปรนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะ ตอนนี้เอาตัวเริ่มต้นไปก่อนนะ สเปคเข้าไทยมันมีมาบอกมาแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวจะมา บอกเพิ่มเติมให้นะครับในคลิปต่อไปนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับข้อมูลข่าวสารผิดอะไรต้องขออภัยด้วยนะพี่บังก็มานำเสนอสำหรับคนที่เป็นสาวก oppo นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ